นะครับ ข้าวเย็นวันนี้ เมนู แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แซ่บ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  ชิมเบิ่งละ อื้อหือ หอมหน่อไม้ส้ม หอมผักอีตู่ บ่มีสูตรสำเร็จครับ การทำอาหาร แต่อาหารบางอย่าง มันจะมีปัจจัยภายนอก ซึ่งเราต้องคำนึงนะครับ โอ้ย แซ่บมีแฮงนะ อย่างเช่น เมนูนี้ แกงหน่อไม้ส้ม ถ้าหน่อไม้ส้มบ่ได้ที่ บ่ได้ที่ในที่นี้ก็หมายถึงว่า หมักบ่ได้นะ แกงก็บ่แซ่บ <coughs> อีกประเด็นหนึ่ง เอาหน่อไม้ส้ม ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการทำอาหารเมนูนี้นี่ก็คือ <coughs> ด่วนโพด ส้มปี๊ด ก็บ่แซ่บอีก <coughs> เขาเรียกว่า <coughs> เสน่ห์ในการทำอาหารของแต่ละเมนู อื้อหือ ฮ้อน กินใหม่ๆ สดๆ เลย <coughs> ตักจากหม้อ กินฮ้อนๆ นะ โอ้ แซ่บอีหลี แซ่บอีกแบบนึง คือว่าล่ะ ของแซ่บอยู่ที่ปาก คนฮักอยู่ที่ใจ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ครอบครัวนี่ ครอบครัวผมนะครับ โปรดปราน กินกัน <coughs> ทำกินกันเป็นค่อนข้างที่จะประจำ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ หรือใส่เนื้อสัตว์อย่างอื่น เท่าที่หาได้ เท่าที่พอสิมีศักยภาพในการซื้อ เศรษฐกิจซุมื้อนี้ก็ <coughs> ต้องเซฟตัวเองครับ ไก่ก็เป็นไก่ซีพีหั่นล่ะ ไก่ตามห้างนะ ไก่บ้านครับ <coughs> ถามว่ากินได้บ่ ก็กินได้ ไก่บ้านก็แซ่บกว่าแหละ เนื้อ รสชาติ <coughs> กลิ่นของไก่บ้านก็ดีกว่าไก่พันธุ์ ไก่ซีพี ไก่หยังนะ อย่าว่าไก่ซีพีซะ ไก่ห้างซะ <laughs> ขออภัยนะ <coughs> บริษัทซีพีนะครับเด้อ บ่วิจารณ์ครับ วิจารณ์ไปมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่สามไป จะถูกฟ้อง ว่าง่ายๆ เอาเฮ็ดกินครับ <coughs> ทำคลิปเกี่ยวกับการกินก็กินเฉพาะ <coughs> พูดเฉพาะการกินไป <coughs> เรื่องอื่นก็บ่ต้องบอก นอกเหนือจากสิ่งที่เราควบคุมได้ หน่อไม้ส้มเนี่ยครับ ในตำบลที่ผมอยู่นะ ก็มีแม่ค้าที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ประจำ หากินได้ง่ายๆ ครับ เมนูนี้เมนูง่ายๆ <coughs> แล้วก็แซ่บ ถูกใจในคนในครอบครัว กินได้ เอ้าฝนครับ <coughs> ฝนตกเลยเด้ แต่ว่าอยู่ข้างนอกกันสิเย็นอยู่ แต่อันนี้อยู่ในบ้าน บ่มีลม โอ้ แซ่บอีหลี แซ่บ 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 โชคดีปานนี้แหละ คนเฮาเกิดมา ได้กินของแซ่บ เพื่อแผ่ความแซ่บให้พี่น้องได้เบิ่งผ่านคลิปวิดีโอ <coughs> ผู้ใดมักก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปนะครับ <laughs> บ่ต้องเบิ่ง บ่ต้องกดไลค์กดแชร์อิหยังก็ได้ บ่เป็นหยังครับ เฮ็ดขึ้นมาก็เพื่อความแซ่บความนัวให้แบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่ง เพื่ออยากกินข้าวนำ เพื่อน้ำลายไหลนำ มีหลายคอมเมนต์อยู่ มีเอฟซีอยู่ ฮักเนาะ ยังหน่อยอยู่ เพื่อดัง เฮ็ดไป พอดีละ จะประมาณ 10 นาทีละ <coughs> โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นเมนูอะไรก็วันละคลิป บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ